เสาเข็มกลมครับผมกวงข้างใน รูปร่างหน้าตา ล้อแท็กตอกเสาเข็ม มาดูปั้นจัน ล้อแท็กนะครับ ลูกตุ้มสิบตันครับท่านผู้ชม เครื่องจักรใหญ่มากเลยครับ ตอกเข็มสะพาน เป็นเสาเข็มกลมนะครับผมกวงด้านใน ขนาดแปดสิบคูณสิบสองครับ กระบวนการนำเสา เข้าไปในช่องตัวนี้ นี่ครับกำลังเอา ลูกตุ้มขึ้นครับผมคันกระชากลูกตุ้มขึ้นครับ แล้วก็จะเอาเสา เสาตัวนี้เข้าเอาหัวเสาตัวนี้เข้าไปในนี้ครับ แล้วก็ทำการเอามาประกบ ประกบกับจุดนี้แล้วก็ทำการเชื่อมเสารอบครับ เชื่อมต่อจะเป็นเหล็ก เป็นเหล็กแบบนี้ครับ เป็นเหล็ก เป็นเพจเป็นเหล็กเพจนะครับ นี่ครับเริ่มเข้าล็อกแล้วครับ คนขับฝีมือนะครับใช้เป็นแมนนวลนะครับ ดูมือครับท่านผู้ชม ดูมือคนขับครับนี่ครับ อันนี้ก็ได้แล้วครับ อาจจะยังไม่ตรงนะครับเดี๋ยวเขาจะ ทำการมาวางนี่ก่อนจะมีบาร์ บาร์คลองเสาครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับจะเป็นล็อกเป็นสามเหลี่ยมนี่ครับ วางปุ๊บแล้วก็เขาก็จะทำให้ข้างบน ข้างบนงัดงัดข้างบนมานี่ให้ตรงครับ นี่ครับก็ทำความสะอาดก่อนครับก่อน ที่จะ ดำเนินการ เชื่อมเสาครับ เขาก็จะมีตู้เชื่อมครับ นี่ครับ นี่เป็นกระบวนการ ต่อเสาอีกต้นหนึ่งครับเป็นเสาเข็ม ก็จะใช้เป็นระบบเชื่อมนะครับผม เสาต้นนี้เป็น เป็นเสาชนิด กลมนะครับผมกวงด้านในครับนี่เขาเดินเข้าแล้วครับ นี่อันนี้เป็นคนขับครับ ฝีมือมากเลยครับระบบ ไฮดรอลิก นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวเขาก็ นี่ครับลงลงล็อกแล้วครับ ไอจุด สติปสามเหลี่ยมด้านนอกนะเขาก็จะวางไว้แล้วครับนี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีคนบอก เข้าล็อกเขาก็จะ เอารถ นี่ครับล้อแท็กเดินไปหน้าครับท่านผู้ชมให้มันดัน ดัน ดันไอ้นี้ไปข้างหน้าจะได้เสมอครับ ข้างบนครับ ข้างบนก็จะเข้าล็อกพอดีครับ นี่ครับเดินชิดเลยครับ นี่ครับเป็นขบวนการเขาก็จะนี่ครับท่านผู้ชมจะมีลูกลูกดิ่งนะครับเช็ค เช็คเสาครับ เช็คเสาครับนี่ครับเช็คแนวเสาครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับตรงไม่ตรงครับเขาจะแล้วแต่คนจะเล็งว่าจุดไหนครับนี่ครับนี่เป็นเชือก นี่เป็นเชือกนะครับ เป็นดิ่งครับ ดิ่งเช็ค ล้อแท็กตอกเสาเข็ม เสาเข็มกลมท่านผู้ชม ควงด้านใน